โครเพื่อสิ่งนี้เลย ไอติม soft serve แปดบาท แล้วก็ไก่ย่าง เข้าไปเลยจ้า อันนี้โซนเบเกอรี่นะ อยู่ไหนเอ่ย เข้าไป ลุยโลด
ไม่มีช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตดูไบมันต้องสั่งค่ะ นี่จะผ่านอาหารสดไปนะ
ไม่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนาก็ลืมไปแล้วเขาพิกัดอยู่ไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ ฮะ เอา น่าจะโซนนู้นเปล่า
ไม่ใช่แรกอะ
นู่นหรือเปล่า โซนที่ช่างของสดเปล่า
ใช่
ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังตามหา อยู่ไหนวะ
มีไก่ปะ
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วไก่อบ อยู่ตรงข้ามกับ พวก frozen แช่แข็ง โอ้นี่ไงตัง อ๋อจ้ะ เธอ เขาบอกว่ามีรสอะไรบ้างอ่ะ อันนี้ อันนี้ไก่อบพริกไทยดำเป็น signature ของเขา
อยากกินไก่อบ
โอ้น่ากินมากอ่ะ มีสองรส ไก่อบนมสด
ถ้ามันไม่มีก็ลูกค้าหยิบได้เลยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อคือให้หยิบตรงนู้นใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณค่ะ
ได้ หยิบได้เลยไม่ต้องรับเลยครับอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนลูกค้าต้องมารอ
อ๋อ ถ้าไม่มีคิวเนาะ
ใช่ครับไอตัวดูสติ๊กเกอร์ได้เลยครับตัวนี้มันจะเป็นอันนี้มันจะเป็นนมสดสีน้ำตาลถ้าเป็นพริกไทยดำก็จะเป็นเดี๋ยว
ว่าเป็นอะไรเนาะ อ๋อนม อ๋อ
นี่ครับพริกไทยดำมันจะเป็นสีดำ
โอเค อ่านดูเนาะ
ใช่ครับแล้วก็นี้เป็นเชฟรส
ค่ะ มีกี่สูตรคะ
สามสุด
อ๋อ มีสามสูตร
ถ้าเชฟวิเมนจะร้อยสามสิบเก้า
อ๋อ เป็นเครื่องเทศพะโล้ อ๋อ มีสามสูตร ไก่สูตรเชฟ หอมกลิ่นเครื่องเทศพะโล้ อ๋อ นี่ไงเป็นเชฟของเขา หน้าตาก็จะประมาณนี้ สีคล้ำๆเขาเป็นพะโล้ แล้วไก่อบพริกไทยดำ ไก่อบนมสด อุ้ย อันนี้ อันนี้พริกไทยดำต่าง แล้วเมื่อกี้นมสดใช่ไหมเนี่ย ไก่อบนมสด นี่ก่อนค่ะ ไก่ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้สูตร กระไก่อบกระเทียมพริกไทยดำ ที่เราซื้อมาร้อยสิบเก้าบาท ซอสอยู่ติดกับกล่อง ซอส นี่จ้ะจะได้ไก่มาเป็นตัวๆอย่างนี้เลยนะเธอ โอ้ย ฉีกเป็นไหมนะ
เป็นอยู่ เอาเอาเอาน้ำจิ้มออกไม่ได้
อ่ะ <laughs> ฉีกไก่เลยเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม กินที่มันน่ากินก่อนค่ะคนสวย
นี่ตรงขาไก่
เออแกะเป็นไหมล่ะ ตัวนี้เออ หอมมากอะ หอม ไม่มีใครอันนี้ตูด เป็นไงอืมอร่อยเนาะขอหน่อย หนังจ้ะแย่งกินกันหนัง อืม เนาะ เนาะ เนื้อที่ไทยดำอร่อยมากเข้มข้น นี่นะ อืมเปื่อยดีว่ะ มันเปื่อยดีอ่ะ นุ่มอ่ะแล้วก็หอม อืม รอ ตามมาเอาข้าวเหนียวแป๊บ แต่อันนี้ <laughs> ความชอบส่วนตัว
ดูข้าวเหนียวครับแล้วข้าวเหนียวมากินนะครับ นี่จ้ะ ข้าวนึ่งข้าวเหนียว ไก่นุ่มเนาะชอบอะคือไก่แบบเปื่อยเลยอะ อร่อยเลยอะ รสพริกไทยดำนี่คือแซ่บมาก อืมดูดิดึงไม้หล่อนหมดเลยอะ หล่อน อืม มันไปกระดูกไว้ข้าง
นี่มันเอาน้ำจิ้มหน่อย
ค่ะ อืม
น้ำจิ้มไปไหน
ไม่เป็นไรแล้วสีฟ้าเยอะ ใส่ถ้วย ถ้วยถ้วยหนูก็บีบแบบราด เป็นแบบราดให้กัน นี่เป็นน้ำจิ้มไก่ของแอโร่เป็นซองแบบนี้ ให้มาหนึ่งซองแต่จริงๆอันนี้นี่สายน้ำจิ้มสตางค์สายน้ำจิ้มก็เลยชอบสายน้ำจิ้ม แต่ว่าที่จริงแล้วอะน้าไม่สายน้ำจิ้มน้าไม่ใส่น้าอร่อยกว่า น้าไม่ชอบกินน้ำจิ้มไม่ใช่ว่าอร่อยกว่าหรอก เนี่ยเธอ นี่จ้ะ เปื่อยๆเลยอะ อืม
ถ้าไม่มีน้ำจิ้มเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
รอข้างนึงเนาะ
ถ้าไม่มีน้ำจิ้มเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
อืม เป็น
เหมือนคือข้าวเหนียวแหละ
โอ้น้ำจิ้มก็เหมาะอยู่กินกับน้ำจิ้ม อืม
เราคนมาหากินน้ำจิ้มเลย
เหมาะ เป็นมาก อืม สวัสดีครับ อืม <coughs> ปึ๊บ น้ำจิ้มเขาก็อร่อยเนาะ เฮ้ย มันคือน้ำจิ้มไก่อะ พริกไทยดำอะเข้มข้นดิ อย่าลอกกินหนังนะลูกกินเป็นทอดๆไปอย่าลอกกินแต่หนังหมายถึงว่ากินได้แต่แบบกินเป็นส่วนๆไป อืม หักปีกไว้ก่อนครับ หนึ่งปีกโดนบินไปแล้วครับ อืม มาละ มันแบบ นุ่มอ่ะบางทีนะเราไม่ค่อยทำกินไก่อะหมายถึงว่ามันแห้ง แต่นี่มันจะนุ่มหน่อย นุ่มแล้วเปื่อยอ่ะ คือดีงาม
ขอให้ทุกคน ไปลองกันนะคะ ที่แมคโคร อันนี้เป็นสูตรไก่พริกไทยดำร้อยสิบเก้าบาท มันมีสามสูตร สูตรเชฟ สูตรเชฟนะคะจะเป็นหอมเครื่องเทศพะโล้นั่นร้อยสามเก้าและไอ้ร้อยสิบเก้าจะมีสูตรเนี่ยไก่พริกไทยดำกับสูตรไก่นมสด ไปลองกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ